เบิ่งเด้อพี่น้อง แมวเล่นนั่นขวด เบิ่งเจ้าเสือน้อยเล่นขวด เพิ่นเล่นขวด เพิ่นเอาขวดน้ำมาเล่น เบิ่ง เบิ่ง เพิ่นพยายามเล่นขวดน้ำพี่น้อง แม่เพิ่นบ่เล่นนำ เพิ่นเล่นขวดน้ำ เพิ่นเล่นขวดน้ำ เล่นขวดน้ำอยู่ผู้เดียวพี่น้อง เพิ่นเล่นขวดน้ำ เพิ่นเอามืออุ้มขวดน้ำ เพิ่นเล่นขวดน้ำอยู่ผู้เดียว นี่พี่น้อง แม่เล่นแล้ว ไปเอาขวดนั้นมาเล่นอีก เพิ่นสิไปหา มาแล้ว มาแล้ว เล่นตามภาษา เล่นตามภาษาพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ป้าเดือนสิกินข้าวกับบักแตงโม อันนี้ก็สิก้อยเห็ดนางฟ้า เอาข้าวคั่วใส่แล้วก็สิก้อยกินพี่น้อง หั่นหอมใส่จักหน่อยก็สิก้อยเห็ดนางฟ้ากิน สิใส่น้ำปลาเนาะ ใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่อันนั้น ก้อยเห็ดนางฟ้ากินพี่น้อง ก้อยเห็ดกิน ก้อยเห็ดกินพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วหัวหอมเข้าไป เดี๋ยวก็บีบบักนาวใส่พี่น้อง บักนาว ใส่บักนาว ข้าวคั่วหัวหอมใส่บักนาว ก้อยเห็ดนางฟ้ากินกับข้าวกับบักแตงโม นี่ข้าว มีมะเขือนำ มะเขือป้าเดือนก็เหี่ยวเบิดพี่น้อง มะเขือนำ ส่ำนี้ก็กินได้ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง หมากแตงโม ตักกินใกล้สิเบิดแล้ว พู้น เจ้าเสือน้อยฮ้องเงี่ยวๆ อยู่ ป้าเดือนคั่วหมูแล้วป้าเดือนก็เลยเอาหยำข้าวให้เจ้าเสือน้อยกิน เขาบ่ค่อยกินอาหาร คือบ่กินอาหารบ่มื้อนี้ พู้นเบิ่ง ย่างง่อมๆ อยู่ มันสิไปทางใดอีกพุ้น เสือน้อย ซอกหา ซอกหาหยังน้อนี่เนาะ พู้น พู้น เพิ่นเล่น เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง <laughs> ปีนกะลังป้าเดือนเล่น สะเบิดเลยของ เด้อ เพิ่นสิเฮ็ดวิธีใด สะเบิดเลย สิได้หาเก็บใหม่อีกแล้วเนาะ สะ ขี้เล่น ขี้เล่นพี่น้องเอ้ย หาเรื่อง หางานให้ป้าเดือนเฮ็ดแล้ว หางานให้เฮ็ดแล้วนี่ หางานให้ทำอีกแล้ว นั่งเฝ้าบัดนี้ นั่งเฝ้า นั่งเฝ้า ขี้เล่นคักว่าพุ้น พุ้น พุ้นเพิ่นเล่น คนมาสะเพิ่นเล่นเบิดพุ้น เล่น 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 มักเล่น เบิ่งเพิ่นสิเล่น ขี้เล่น ขี้เล่น ตอนนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอก ให้เบิ่งเจ้าเสือน้อยขี้เล่น พุ้น พุ้น เพิ่นโดดไปทางไหนแล้วบุนี่ พุ้น แล่นแคมๆ ไปพุ้น มา แมว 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 เอา แมว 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 เอา แมว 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 มาเร็ว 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 เร็ว เร็ว แมว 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 มา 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 เอา แมว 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 เอา แมว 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 ล่อเขามา <laughs> ล่อเขามาพี่น้อง ให้เขามากินข้าว แมว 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว